ในโลกแห่งดาบซามูไรอันเลื่องชื่อของญี่ปุ่น มีดาบอยู่เล่มหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นเพียงคมมีดแห่งเกียรติยศ แต่ยังถูกกล่าวขานว่าเป็นดาบที่ถูกสาป ดาบที่กระหายเลือด ดาบที่ทำให้ผู้ครอบครองต้องพบเจอกับโชคร้าย และดาบที่แม้แต่โชกุนผู้ยิ่งใหญ่ยังหวาดกลัว นั่นคือ ดาบโคโยเต หรือ ดาบมุรามาสะ วันนี้เราจะมาไขปริศนาและเรื่องราวเบื้องหลังของดาบเล่มนี้ ดาบที่เต็มไปด้วยตำนาน ความเชื่อ และความสยองขวัญที่เล่าขานกันมานับร้อยปี ว่าแท้จริงแล้วมันคือคมมีดแห่งความชั่วร้าย หรือเป็นเพียงเหยื่อของโชคชะตาที่ถูกบิดเบือนโดยอำนาจ เพื่อที่จะเข้าใจตำนานของดาบมุรามาสะ เราต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก หรือที่เรียกว่ายุคเซงโงกุ ยุคแห่งสงครามกลางเมืองที่ดุเดือดของญี่ปุ่น ในยุคนั้นช่างตีดาบมีสถานะสูงส่ง และได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก และหนึ่งในช่างตีดาบที่เก่งกาจที่สุดของยุคก็คือ เซนโก มุรามาสะ มุรามาสะเป็นช่างตีดาบผู้มากฝีมือจากจังหวัดอิเซะ หรือจังหวัดมิเอะในปัจจุบัน